พิชิตชัยมงคลบอกว่าวันเสาร์ที่ 11 มกราคมนะคะวันเสาร์
วันเด็กใช่ไหมฮะเสาร์วันเด็กเนี่ย
10ป่ะเสาร์วันเด็กเหรอเสาร์วันเด็กเสาร์วันเด็กเสาร์วันเด็กที่
11 ไง เสาร์สัปดาห์ที่ 2 ครับ
11 มกราคม
ครับทำอะไรครับ
ปีนี้เช็คบิลป่วยทิพย์ทักษิณชั้น 14 ระบอบทักษิณ MOU
<laughs> อ้าว
44 บ่อนคาสิโนการเมืองตัวแทนจับตานักโทษนางฟ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตร
อืม
อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาเที่ยงวันยันเที่ยงคืนใส่รองเท้าผ้าใบวัดใจชินวัตร
เอา เออเอา
ใส่รองเท้าผ้าใบวัดใจชินวัตรเอาโว้ย
เออครับ
คปท.ประกาศแล้วตามนี้ครับ
เอาแล้ว
เสาร์ที่ 11
วันเด็กไปทำเนียบเลยวันเด็กไปทำเนียบวัน
เช็คบิล
ผู้ใหญ่ไปที่นี่ก่อนใช่ไหมอนุสรณ์สถาน14ตุลาก็ไม่ไกลกันนะ
สี่แยกเขาวัวไม่ไกลกัน
ไม่ไกลนะ ระวังนะเดี๋ยวคณะนี้เกิดไปแวะไปเยี่ยมทำเนียบขึ้นมาหลังจากเด็กๆกลับแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงอ่า
หยุดระบอบทักษิณหยุด MOU 44 หยุดบ่อนคาสิโนหยุดการเมืองตัวแทน
อืมครับ
จับตานักโทษนางฟ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตร
อืม
เอาเซ ตามนี้ครับใส่รองเท้าผ้าใบวัดใจชินวัตร วัดใจชินวัตร
ครับ
ตามนี้เลยพี่น้อง ตามนี้เลยพี่น้องใครมีแรงเอาแรงไปใครไม่มีแรงส่งใจไปเพราะเขาขึ้นออนไลน์เราก็ส่งใจไปในออนไลน์นะจ๊ะ อย่ายอมมัน อย่ายอมมันอีกต่อไป และให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าจะไม่เป็นครั้งสุดท้ายอีกแล้วถ้าใครคราวนี้มาขวางเราอีกแม้แต่นิ้วก้อยปลายตีนขวานิ้วเดียวก็อย่ายอมนะ ใครจะมาห้ามปรามเราใครจะมาประสานสัมพันธไมตรีใครจะมาประสานงานกับเราใครจะมากล่อมเกลี้ยงเลี้ยงและตีใครจะมาเกลี้ยกล่อมอะไรเราอย่ายอมมันนะ ไม่เอาแล้วนะ ต้องเดินหน้าต่อไปอย่างเดียวแล้วนะ ไม่มีวันยอมแพ้นะเราจะไม่มีวันยอมแพ้ไม่มีวันยอมมันไม่มีวันยอมกันไม่มีใครยอมใครกูไม่กลัวมึงบอกมาเลย จำคำพี่ปองไว้แล้วก็ไปตะโกนด้วยกันอย่าคิดว่าเราแก่แล้วเกินแกงนะเว้ย
ฮาไม่กลัวคิง
ห้าไม่กลัวคิง
<laughs> ต้องมีซับไตเติลภาษาเหนือป่ะ
ห้าไม่กลัวคิง
อ่า
แปลว่าอะไรวะกูไม่กลัวมึงอ๋อฮาฮาคือเราใช่ไหม
กูไม่กลัว เออ
ม็อบฟันปลอม
<laughs> ใครตั้งชื่อเนี่ย
ไอ้ของแม่งไอ้เวนไอ้ฮาไอ้ฮอง ม็อบฟันปลอม
อืม
คราวนี้ไม่เอาเลยนะแล้วตำรวจก็หยุดทหารก็หยุดรถถังไม่ต้องออกปืนไม่ต้องเอามา
อืม
ผบ.ของผบ.ตำรวจไม่ต้องมาเป็นตัวการในการเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วไม่ต้องรัฐประหารไม่ต้องปฏิวัติ พี่น้องประชาชนนี่แหละ ถือดอกไม้เป็นคนละดอกออกจากบ้านด้วยมือเปล่าๆถือดอกไม้เป็นคนละดอกแล้วดมดอกไม้ให้หอมชื่นใจ มีกำลังไง ป้าติ๋วพันธมิตรของฉันที่วอชิงตันดีซีบอกว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึก ทุกข์ท้อ ดมดอกไม้ลูกเราจะมีกำลังใจ
และอีกมือหนึ่งถือยาหอมไปด้วย <laughs> ยาดมไปด้วย
ดมดอกไม้ถือดอกไม้ไป ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซียแนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซียออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโกโดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโกเมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซียเช่นพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงวิหารเซนต์ซาเวียโดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียพักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับ5ดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collections Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง3คืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680